สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม ภัทรวีบุญประเสริฐมาแล้วค่ะ พร้อมกับ ไนน์เอนเตอร์เทน ค่ะ รายการข่าวบันเทิงที่ครบทุกรสสดทุกมุมมองทั้งบันเทิงไทยและบันเทิงเทศนะคะ ข่าวแรกวันนี้ค่ะ เราจะเริ่มต้นกันด้วยโครงการดีๆ เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษาค่ะเหล่าคนในวงการภาพยนตร์ได้จับมือกันสร้างภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติชุดเทิดเกล้าซึ่งจะนำมาเผยแพร่สู่คุณผู้ชมผ่านทางโมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะ
เนื่องในปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 84 พรรษา บริษัทอสมทจำกัดมหาชน ร่วมกับมูลนิธิชัยพัฒนา จึงได้จัดทำโครงการภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติชุดเทิดเกล้า เพื่อน้อมนำแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาร้อยเรียงเป็นเรื่องราว และถ่ายทอดผ่านแผ่นฟิล์ม โดยเชิญชวน 9 ค่ายหนังยักษ์ใหญ่ของเมืองไทย ทั้ง GTH Workpoint สหมงคลฟิล์ม กันตนา Five Star RS M39 Oriental Eyes และ Have a Good Dream มาสร้างสรรค์ภาพยนตร์ทั้ง 9 เรื่องค่ะ โดยดร.สุเมธ ตันติเวชกุล กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา ได้ให้เกียรติมากล่าวเปิดโครงการอย่างเป็นทางการ พร้อมเป็นสักขีพยานการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้ด้วยค่ะ
สิ่งที่สื่อออกไปนั้นคือประการหนึ่ง ที่จะเกิดขึ้นก็เป็นองค์ความรู้เพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงสอนอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้พอถ่ายทอดออกมาเป็นภาพยนตร์นี้ก็จะชวนให้ดูมากยิ่งขึ้นนะครับ มีดาราแสดงอะไรต่ออะไรแสดงเพราะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายอีกกลุ่มหนึ่งคือพวกเยาวชนเนี่ยซึ่งตามปกติถ้าสื่อไปตามขบวนการปกติก็อาจจะไม่มีความสนใจแต่ถ้ามีดาราดาเริมมาเป็นคน แนะนำเป็นคนแสดงถ่ายทอดอะไรต่ออะไรต่างๆนี่ก็จะชวนให้เขาดูด้วยบทเรียนต่างๆที่ถ่ายทอดออกมาเป็นเรื่องเป็นราว ที่สนุกสนานนั้น คงจะให้เราเข้าใจคำว่า ประเทศชาติของเราชีวิตของเรามันสมดุลมั่นคงและยั่งยืน นะครับตามที่พระราชประสงค์ได้ระบุไว้ตั้งแต่วันแรกที่เสด็จครองราชย์คือเราจะครองแผ่นดิน โดยทำเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามครับ
สำหรับภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติทั้ง 9 เรื่อง นอกจากจะมีความพิเศษตรงที่นำพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นแกนหลักของภาพยนตร์แต่ละเรื่องแล้ว ก็ยังเป็นการรวมคนทำงานระดับหัวกะทิ ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับมากฝีมืออย่างอุ้ยนนทรี ก้องเกียรติโขมสิริ และเรียวกิติกร รวมถึงนักแสดงชื่อดังอาทิสรพงษ์ชาตรี เป้อารักษ์ โทนี่รากแก่น เบลเกอรี่เบอรี่ และอีกมากมายมาร่วมงานด้วยค่ะ
จะว่าไปคนทำอาชีพสื่อมวลชนหรือว่าคนทำภาพยนตร์หรือนักเขียนเนี่ยก็คงเหมือนชาวไร่ชาวนา ก็ เหมือนเวลาพระเจ้าอยู่หัวเสด็จผ่านเราก็อยากเอาสับปะรด เอาข้าวเอาอะไรไปถวายท่านเรามีหน้าที่ทางด้าน เป็นคนเขียนเป็นคนถ่ายทำเราก็อยาก นำสิ่งที่เรา เป็นอาชีพเราทำงานถวายท่านครับคือการนำเรื่องที่เป็นพระราชกรณียกิจ แนวพระราชดำริ มานำเสนอให้กับ คนได้ดูกันครับเป็นความภาคภูมิใจมากๆครับ
เกิดไอเดียขึ้นว่างั้นเราน่าจะทำเรื่องของกลุ่มเด็กสักกลุ่มหนึ่งซึ่งเล่นเป็นวงโยธวาทิตเล่นดนตรีแล้วก็มีปัญหาในการเล่นดนตรีกันเพราะต่างคนก็ต่างเล่นอะไรเงี้ยครับไม่ฟังเสียงของคนอื่นไม่ฟังเสียงใคร ก็เลยได้เรื่องของอ๋อมันคือเรื่องของคำสอนท่านก็คือเรื่องของความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วก็เรื่องของความสามัคคีของคนซึ่งมันจะก่อเกิดอะไรที่ดีๆในสังคมขึ้นอีกเยอะเลยถ้าเรามีเรื่องของความสามัคคี
รู้สึกเป็นเกียรติค่ะรู้สึกดีใจมากๆที่ได้รับเกียรติให้ลงมาได้รับเรื่องลงมาเล่นนะคะเพราะว่า นานๆทีนะที่เราจะได้มีโอกาสได้ลงมาเล่นแบบนี้
ภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติชุดเทิดเกล้าทั้ง 9 เรื่องจะออกอากาศทางโมเดิร์นไนน์ทีวีทุกคืนวันอาทิตย์ตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมเป็นต้นไปพร้อมทั้งมีการจัดฉายที่โรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคอยติดตามกันเอาไว้นะคะ เรายังคงอยู่ในแวดวงของแผ่นฟิล์มค่ะ ข่าว Exclusive ล่าสุดเป็นของผู้กำกับคุณต้อม ยุทธเลิศสิปภาคนะคะคือตอนนี้พี่เขากำลังมีโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ค่ะก็จะสร้างหนังเกี่ยวกับปัญหาของพื้นที่ชายแดนภาคใต้นะคะก่อนที่จะมีการเปิดกล้องกันจริงพี่เขาลงพื้นที่จริงเลยค่ะ
ถึงแม้หนัง Friday Killer หมาแก่อันตรายจะคว้า 2 รางวัลจากงานเทศกาลหนังนานาชาติเซี่ยงไฮ้แต่ผู้กำกับมาติสต้อมยุทธเลิศสิปภาคก็ไม่ฉวยโอกาสน้ำขึ้นให้รีบตักเร่งทำหนังซีรีส์ต่อเนื่องมือปืนพระอาทิตย์เพราะกำลังสนุกกับการทำหนังใหม่สะท้อนปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เรื่องปิตุภูมิพรมแดนแห่งรักที่เจ้าตัวต้องลงพื้นที่เสี่ยงภัยศึกษาข้อมูลในพื้นที่จริงค่ะ
ไปนราธิวาสมา แต่ว่าเหตุการณ์มันยังไม่ค่อยดีนะเขาก็ให้เราอยู่ที่ค่ายทหาร แต่ที่ค่ายทหารก็ยังมีการยิงระเบิด <laughs> มันยิงเข้ามาไม่ถึงแต่อยู่ที่ประตูด่านตรวจอะไรเงี้ยสองลูกบุ้มบุ้ม
ต้อมยุทธเลิศเลือก3นักแสดงนำอนันดาเวียสุกลวัฒน์และใหม่ดาวิกามาถ่ายทอดแก่นแท้ของปัญหาชายแดนใต้หวังให้คอหนังเข้าใจปมความขัดแย้งที่ปะทุแบบรายวันที่อาจไกลเกินการรับรู้ของคนนอกพื้นที่ค่ะ
มันเหมือนเป็นเรื่อง ธรรมเป็นเรื่องปกติ เรารู้สึก มันไม่ปกติ มันอยู่ไม่ได้แล้วเราต้องเฮ้ยเราต้อง น้ำ คือน้ำท่วมเนี่ย โอเค เรารู้ว่ามันหนัก เดี๋ยวมันก็ ลด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อไหร่มันจะลดอ่ะ มันมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ปิตุภูมิพรมแดนแห่งรักได้รับการสนับสนุนจากนายทุนนอกระบบนำงานเขียนของศิลปินแห่งชาติพลตำรวจเอกวสิทธิ์เดชกุญชรมาถ่ายทอดผ่านแผ่นฟิล์มจะเริ่มเปิดกล้องวันศุกร์นี้และมีคิวลงใช้ต้นปีหน้าค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าว่ากันด้วยการทุ่มเทนะคะคุณต้อมก็ถึงลงพื้นที่จริงถึงจะเสี่ยงแต่ก็ยังลง พี่นกสินใจก็เป็นอีกคนหนึ่งค่ะที่ทุ่มเทให้กับงานนะคะล่าสุดพี่เขาก็รับบทหนักในสี่แผ่นดิน The Musical นะคะพี่ก็ถึงขั้นกับย้ายที่พักชั่วคราวเลยย้ายมาอยู่ใกล้ๆกับโรงละครรัชดาลัยนะคะจะได้มีเวลาพักผ่อนและจะได้แสดงได้อย่างเต็มที่ซึ่งในละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical ครั้งนี้นะคะคุณบอยถกลเกียรติค่ะยืนยันเลยนะคะว่าต่อให้คุณเป็นคนที่รักการอ่านหนังสือแล้วก็อ่านเรื่องนี้มาก่อนถ้ามาดูละครเวทีครั้งนี้จะต้องชอบแน่ๆ
กองทัพทีมงานและนักแสดงละครเวทีฟอร์มยักษ์4แผ่นดิน The Musical นำโดยผู้กำกับการแสดงบอยถกลเกียรติวีรวรรณรวมด้วยนกสินใจ มัดหมี่พิมพ์ดาว โต้งเหน่งรัดเกล้า อาสิงโตและตูมตามเดอะสตาร์เอาเลิกเอาชัยบวงสรวงก่อนลงพื้นที่ซ้อมโค้งสุดท้ายที่โรงละครรัชดาลัยโดยผู้กำกับคนเก่งบอยถกลเกียรติยืนยันว่าหนอนหนังสือที่ประทับใจในวรรณกรรมชิ้นเอกของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชจะได้สัมผัสทุกตัวละครอย่างมีมิติผสานบทเพลงไพเราะในสไตล์ musical ค่ะ
ผมเชื่อว่า ประเด็น ที่ message ของสี่แผ่นดินต้องการจะนำเสนอ ยังอยู่อย่างสมบูรณ์ แล้วก็ผมเชื่อว่าในปีพศนี้มัน ไอ้ message เหล่านั้นหรือสารเหล่านั้นมันจะยิ่งพุ่งออกมามากกว่าด้วยซ้ำไป
ด้านนักแสดงคุณภาพนกสินใจเปล่งพาณิชย์ที่รับบทแม่พลอยก็ยอมลงทุนควักเงินเฉียดแสนต่อเดือนหอบผ้าหอบผ่อนทิ้งบ้านย่านปากเกร็ดมาเช่าอพาร์ตเมนต์หลังโรงละครเพื่อสะดวกต่อการทำงานและพักผ่อนได้อย่างเต็มที่เพราะละครเรื่องนี้ยืนโรงยาวนานกว่า1เดือนเปิดแสดงกว่า40รอบค่ะ
สำหรับการทำงานแล้วนึกว่ามันคุ้มค่ามากคือหนึ่งเรา save เวลา save ร่างกาย save พลังงานทุกอย่างที่เราได้แล้วก็จริงๆแล้วค่าตัวมันไม่ได้หนักไม่ได้เยอะแยะอะไรหรอกค่ะแต่นกก็รู้สึกว่าสิ่งที่นกลงทุนเนี่ยมันคุ้มค่ากับตัวเองแล้วคุ้มค่ากับงานเขาคือเรานกมีเวลาเหลือพอนกมีพลังงานเหลือพอที่จะไปทำงานตรงนี้ให้ดีที่สุดดีกว่าค่ะ
บอกลูกๆกับพี่นกชายว่าไงฮะ
ก็บอกพี่นกแล้วบอกว่าสงสัยจะต้องมาที่นี่เพราะเขาก็เป็นคนบอกเองเขาบอกว่าดีกว่าเพราะเห็นแบบเลิกดึกมากอย่างซ้อมตอนนี้ก็ตี 1อะไรเงี้ยค่ะกว่าจะกลับบ้านได้นอนตี 3 6 โมง 7 โมงบางทีต้องตื่นเพราะว่าเดี๋ยว ต้องทำกับข้าวให้ลูกบ้างหรือมีภารกิจนู่นนี่อะไรเงี้ยเขาบอกมันเหนื่อยไปอะไรเงี้ยเขาบอกดีแล้วมาเหอะมาเหอะมาอยู่ก็บอกกันก็บอกลูกว่าถ้าเกิดแบบยังไงก็มานอนที่นี่ มานอนไปโรงเรียนหรือไปทำงานใครต้องทำงานกลางเมืองอะไรก็มาพักที่นี่
นักแสดงทุ่มทุนและทุ่มเทขนาดนี้คอละครเวทีก็ไปร่วมให้กำลังใจและพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ของละครเวที The Musical แห่งปีได้กับ4แผ่นดิน The Musical ที่โรงละครรัชดาลัยประเดิมเปิดม่านความยิ่งใหญ่ 19 ตุลาคมนี้ค่ะ
เห็นด้วยนะคะเรื่องการพักผ่อนนี้จริงๆแล้วเป็นเรื่องสำคัญสำหรับทุกสาขาอาชีพแล้วค่ะโดยเฉพาะคนในวงการบันเทิงเนี่ยนะคะทำงานไม่ค่อยเป็นเวลาเลยแล้วก็มีตัวอย่างให้เห็นเยอะเหลือเกินว่าถ้าเกิดว่าพักผ่อนไม่พอแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นทุกๆท่านคะเมื่อถึงเวลาพักผ่อนจงพักผ่อนค่ะ ข่าวต่อไปค่ะเราจะชวนคุณผู้ชมมาร่วมแสดงความยินดีกับงานฉลองวันคล้ายวันเกิดปีที่ 81 ของศิลปินแห่งชาติคุณไพรัตน์สังวริบุตรค่ะ
กลายเป็นงานใหญ่ประจำปีของตระกูลสังวริบุตรไปแล้วนะคะสำหรับการทำบุญวันเกิดของศิลปินแห่งชาติไพรัชสังวริบุตรที่ปีนี้ยังคงเปิดโรงไทยลาดหลุมแก้วต้อนรับกองทัพดารานักแสดงและลูกหลานที่มาร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดย่างเข้าสู่ปีที่ 81 กันอย่างคึกคักค่ะ โดยงานนี้ทุกคนก็พร้อมใจกันเซอร์ไพรส์ด้วยขนมเค้กหลากรสและการแสดงชุดพิเศษที่ทำเอาเจ้าของวันเกิดยิ้มไม่หุบเลยทีเดียวค่ะ และแม้จะส่งต่อการบริหารงานละครให้ลูกชายทั้งสองคนไปดูแลแล้วนะคะแต่ศิลปินแห่งชาติคนนี้ก็ยังไม่วางมือขอมุ่งมั่นทำงานแก้เหงาต่อไปค่ะ
จิตวิญญาณเราเป็นอย่างนี้ ผมทำงานมาตั้งแต่อายุ 14 และไม่สามารถที่จะเลิกทำงานได้ จนกว่าเราจะทำไม่ไหว ทำไม่ไหวเราก็ค่อยๆถอยไปอยู่เบื้องหลังค่อยๆถอยไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปเป็นที่ปรึกษาบ้างอะไรบ้างก็ยังคงทำงานอยู่อย่างเดิม เด็กรุ่นนี้เก่งทุกคน ไม่ใช่เฉพาะลูกหลานเราลูกหลานใครก็เก่งหมดแล้ว เราเห็นวงการเจริญขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วเราสบายใจ
ขณะที่ลูกชายหลุยส์สยามที่รับช่วงบริหารงานค่ายละครดาราวิดีโอก็เผยว่าคุณพ่อยังคงเป็นแฟนคอยติดตามผลงานการผลิตละครของลูกๆพร้อมมีคอมเมนต์ติชมให้กลับมาพัฒนาตนเองอยู่เสมอค่ะ
ดูทุกเรื่องฮะ บางทีบางเรื่องบางตอนเรายังไม่ได้ดูท่านดูอยู่ <laughs> ครับ
เขามีเป็นคนละเอียด
มีตลอดฮะแต่ว่าจะเป็นลักษณะติแล้วก็ จะสอนด้วยว่าวิธีแก้เป็นยังไงไม่ใช่ติแล้วก็ติติติแล้วก็ไม่ได้บอกอะไรก็จะนั่งหาทางออกให้ครับ
และหลังจากอวยพรพ่อรังไพรัตน์เรียบร้อยแล้วนะคะเหล่าดาราก็เรียงหน้ามาอัปเดตข่าวคราวให้ได้ฟังกันด้วยเริ่มจากลิเกหน้าหวานชายามิตรชัยที่ฝ่าน้ำท่วมจากบ้านเกิดจังหวัดอ่างทองมาร่วมงานก็เผยว่าบ้านตนก็หนีไม่พ้นปัญหาน้ำท่วมเช่นเดียวกับที่อื่นๆค่ะถึงอย่างนั้นก็ยังใจกว้างเปิดพื้นที่หน้าบ้านให้เป็นที่พักพิงหนีน้ำของชาวบ้านย่านนั้นค่ะ
อันนี้เอาแต่แค่หน้าบ้านแล้วก่อนนะ บอกว่าเปิดไฟรั้วให้หมด เปิดไฟรั้วบ้านให้หมด คือให้เขามาอาศัยแสงสว่างที่บ้านเราได้ แล้วก็บอกสั่งไปแล้วว่า ถ้าใครต้องการนั่งร้านที่จะไปย้ายของอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้มาเอาได้เลยในบ้าน คืออะไรที่ช่วยกันได้ต้องช่วยกันก่อนนะครับ
ส่วนสาวเมี่ยงอติมาก็เตรียมเข้าคอร์สเป็นแอร์โฮสเตสฝึกหัดของสายการบินชื่อดังตามความฝันในวัยเด็กโดยได้ว่าที่เจ้าบ่าวทหารอากาศคอยเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นก็ตื่นเต้นเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ เปลี่ยน เบนเข็มชีวิตมาทำตรงนี้ แล้วก็มันเป็นอาชีพหนึ่งที่เราเคยฝันไว้ตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งพอเราได้ทำมันก็ ตื่นเต้นนะมันก็ไม่รู้ว่าจะออกมาดีหรือเปล่าเราจะทำได้ดีเหมือนที่เราคิดไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
ส่วนงานในวงการบันเทิงนะคะสาวเมี่ยงย้ำว่ายังไม่ทิ้งแน่นอนค่ะแต่ขอเบรกไว้สักพักเพื่อหันไปทุ่มเวลาให้กับงานใหม่ที่รักไม่แพ้กันก่อนค่ะ
มาต่อกันที่รายการดีรายการเด็ดทางโมเดิร์นไนน์ทีวีของเรานะคะ The Look ค่ะ คืนนี้นะคะเขาก็จะเสนอตอน Make Up Over นะคะปรับลุคเปลี่ยนโฉมกัน แล้วแขกรับเชิญก็ไม่ใช่ใคร คนกันเองกันเองแถวๆนี้แหละ
ฝนนันทกาและกีกีรติ 2 พิธีกรรายการ ไนน์เอนเตอร์เทน พร้อมด้วยกิฟกฤชพรนางสาวไทยประจำปี 2552 แท็กทีมกันไปปรับโฉมใหม่กับรายการ The Look รายการใหม่ของ Modern Nine TV ที่จะเปิดประสบการณ์ผู้ชมกับหลากหลายเรื่องราวน่าสนใจ โดยคืนนี้เสนอตอน Make Up Over เพื่อให้ความรู้และแนะนำเทคนิคการเสริมสร้างความมั่นใจ ทั้งในการทำงานและการใช้ชีวิตประจำวัน ซึ่งได้เชิญผู้เชี่ยวชาญด้านบุคลิกภาพ มาให้คำแนะนำเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมแก่ทั้ง 3 คน เพื่อเปลี่ยนโฉมเป็นคนใหม่ที่ดูดีในอีกแบบนึงค่ะ ลุคใหม่ของนางสาวไทยและ 2 พิธีกรรายการข่าวบันเทิง ไนน์เอนเตอร์เทน จะเป็นยังไง ห้ามพลาดกับรายการ The Look ตอน Make Up Over คืนนี้ 4 ทุ่มครึ่งทาง Modern Nine TV ค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นทุกคนรอดูนะคะ เดี๋ยวแป๋วก็รอดูด้วยค่ะ แต่ช่วงนี้ขออนุญาตพักก่อนกลับมาช่วงหน้านอกจากเราจะรู้เรื่องของคู่รักปากแข็งแพนเค้กกับเป้อารักษ์แล้วเราจะลุ้นไปเที่ยวลอนดอนกันค่ะ